สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามาปลูก ปูเล่นะคะปูเล่ไม่รู้ว่าปูเล่หรือว่าคะน้านะคะแต่แม่ค้าเขาบอกมามาว่าปูเล่นะคะ สองต้นนะคะ สีม่วงกับสีเขียวนะคะวันนี้แม่ปานจะพามาปลูกเลยนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวแม่ปานจะใส่ กาบมะพร้าวรองก้นนะคะ รองก้นกระถางหน่อยจะใส่เลย ใส่เลยค่ะ ดินนี้แม่ปานก็เอาดินถุงดินสำเร็จนี่แหละค่ะ ง่าย แล้วเราก็มาผสมเลย คนดินให้เข้ากัน ปลูกผักงามก็เพราะดินนี่แหละค่ะ ถ้าดินดีปลูกอะไรก็งามปลูกผัก แบบไหนก็งามนะคะ ดิน เดี๋ยวแม่ปานจะใส่ เลยนะคะเอาดินใส่กระถางเลย ใส่ครึ่งกระถาง แล้วเราก็ตาม ปูเล่ลงเลย ข้างล่างใบเขาเหลืองแล้วเด็ดออกหน่อย เราไม่เอาใส่หมดนะคะแกลบเยอะ เราก็เอาออกครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็วางลงเลยค่ะ แล้วก็ดินกลบเลยนะคะ ในดินนี้เขาก็มีทั้งขุยมะพร้าวทั้งกาบมะพร้าวนะคะ เป็นชิ้นๆอยู่ก็มีแม่ปานเห็น ปลูกเลย อ่าเสร็จแล้วกระถางหนึ่งก็เหลืออีกกระถางหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่เลย ใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอาออกเลย ใส่เลย แต่ถ้าไม่ใช่ปูเล่ก็คอมเมนต์มาให้แม่ปานดูหน่อยนะคะว่าเป็นผักชื่อผักอะไรนะคะ จะเป็นคะน้าชนิดไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วแม่ปานจะตามนี่ด้วยปุ๋ยเปลือกไข่นะคะเขาก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมนะคะมีโปรตีนนะคะใส่ไปเลยกันหนอนไล่หนอนไล่แมลงนะคะ ใส่เลย แล้วก็โรยโรยตามรอบ กันหอยทากมากินมากัดกินใบ บุกใหม่ๆนี่เขาชอบมากเลยนะคะ ใส่เลย แม่ปานจะบดไว้อย่างนี้ตลอดเลยนะคะหมดก็ทำไว้อีกนะคะเปลือกไข่เนี่ยเขามีประโยชน์มากเลยค่ะ กันหอยทากหอยเวียนมากัดกินใบผักของเรานะคะ โรยเลย ใส่ให้หมดเลย ไม่เป็นอันตรายนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ ดินดีด้วย มีน้อยใส่น้อยมีมากใส่มากเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยขุยมะพร้าวนะคะกลบหน้าดินเลย เวลาเรารดน้ำหน้าดินจะได้ชุ่มชื้นนะคะ ใส่เลย ใบข้าวเหลืองแล้วก็เด็ดออก ใส่เลย ค่ะเป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะคะ สีม่วงกับสีเขียวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรา เอาน้ำมาลดเลยนะคะ ค่ะแม่ปานใช้น้ำซาวข้าวนะคะประมาณสองลิตรและแม่ปานก็ผสมกับถังถังน้ำห้าลิตรนะคะ แม่ปานเก็บไว้ได้สองลิตรเดี๋ยวแม่ปานจะลดเลยค่ะ ในน้ำซาวข้าวก็มีวิตามินบีนะคะ ทำให้ลำลำต้นแข็งแรงต้านทานโรคได้ดีนะคะ ทำให้ผักเราเขียวงามด้วยค่ะ ลดเลย ลดเลยนะคะ ลดให้ชุ่มเลยนะคะ ผักเราจะได้งาม ลดเลยค่ะ น้ำซาวข้าวเขาก็ต้านทานโรคได้ดี กันไล่หนอนไล่แมลง ให้ลำต้นแข็งแรงเขียว เขียวงามด้วย เลยค่ะ ลดให้หมดเลยนะคะให้ชุ่มๆไปเลย ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ค่ะคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ